ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนได้ยินเสียงพี่เอไหมคะ พี่เอ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องมาแล้วค่ะ อ่าไม่เจอไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะคิดถึงมากๆเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง ร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเด็กด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียนเก่งๆเนาะ อ่า ช่วงนี้นะคะโควิดนะคะกำลังระบาดนะ ให้น้องๆทุกคนนะคะ อ่าช่วยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ นะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เย่เดี๋ยวเรารอสักพักนะคะ เพื่อนๆเข้ามากันเท่าไหร่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา วันนี้นะคะ พี่เอนะคะ จะมาจับรางวัลแฟนอาร์ตนะคะ ให้กับน้องๆทุกคนนะคะที่ส่งภาพ ภาพแฟนอาร์ตเข้ามาร่วมสนุกในช่องของ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องกันนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาโชว์ของรางวัลกันก่อนนะคะ นี่คือหมวกแก๊ปนะคะ สีแดงกับสีดำนะ อ่าวันนี้นะคะเราจะแจกสิบรางวัลนะคะ โดยที่สีแดงจับห้ารางวัลนะคะ แล้วก็สีดำอีกห้ารางวัลค่ะ อ่ะ ทีมงานพร้อมหรือยังเอ่ย อ่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่เอจะใส่ให้ดู พี่เอชอบสีแดง <laughs> จะลองใส่ให้ดูนะคะ นี่ อืม นี่เท่ๆนะคะ เท่ๆ นี่ โอเค ผมเริ่มยุ่งละ อ่า เดี๋ยวภาพมาเลยนะคะ ภาพแฟนอาร์ต random ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะจับสุ่มรางวัลนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาออกก่อน โอเค โอเค เด็กๆตื่นเต้นกันหรือยัง นี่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  นี่ โอเค โอเค นี่นะคะ สิบรางวัลนะคะ สีดำห้ารางวัล สีแดงห้ารางวัลนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับน้องๆที่มีความสามารถในการวาดรูปนะคะ วาดสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ สามารถส่งเข้ามาในช่อง Art and Play ได้เลยนะคะ นี่ นี่นี่นี่สวยไหมเก๋ไก๋นะคะ มีที่เดียวในโลกนะคะ ช่อง Art and Play เท่านั้นนะ โอเค พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะแรนดอมสุ่มกันแล้วเนาะ โอเค อ่า ห้ารางวัลแรกนะคะ จะเป็นสีแดง หมวกสีแดงแบบนี้นะคะ โอเค มา มาเริ่มกันเลย หมวกสีแดงนะคะ อ๋อ เดี๋ยวใส่ ใส่ให้ดูก่อน เดี๋ยวจะได้รู้ว่าช่วงนี้เป็นหมวกสีแดงนะคะ นี่หมวกสีแดงแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยตรง <laughs> หมวกสีแดง โอเค รางวัลที่หนึ่งค่ะ หมวกสีแดง อ้าว จะกดแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ น้องอะไรเอ่ย น้องบัง บัลลังขวัญนะคะ อ่า ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่า รางวัลแรกสีแดง หมวกสีแดง แก๊ปสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ อ้าว เราไม่รอช้านะคะ รางวัลที่สองค่ะ หมวกสีแดง แบบนี้นะคะ หมวกสีแดงแบบนี้ อ่า เริ่มกันเลย ตื้อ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 หนึ่งสองสามจุ๊บ นี่ จี้เหมียวนะคะ น้องจี้เหมียวนะคะ ได้รางวัลที่สอง หมวกสีแดงนะคะ นี่ โอเคไหม อ่ะ ต่อไปรางวัลที่สาม หมวกสีแดงเหมือนกันค่ะ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม อ่า น้องการ์ตูนแคทไทยค่ะ ส่งมากได้มากนะคะ ใครทยอยส่งบ่อยๆนะคะ มันก็จะแรนดอมส่งสุ่มนะคะ ได้ ได้มีสิทธิ์ที่แบบได้มากกว่านะคะ อ่ะ ต่อไปรางวัลที่เท่าไหร่แล้ว รางวัลที่สี่ หมวกสีแดงค่ะ มาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าใครจะได้ หมวกสีแดงอันที่สี่ไป หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ กรกิจนะคะ น้องกรกิจค่ะ โอ้โห สวยมาก วาดรูปสวยมากเลยนะคะ อ่า ใครวาดสวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถส่งเข้ามาแสดงความฝีมือ แสดงฝีมือของตัวเองนะคะ ให้ทุกๆคนเห็นนะคะ อ่า ต่อไป หมวกสีแดงอันที่ห้าค่ะ มาเลย มาลุ้นกัน หนึ่ง สอง สาม จุ๊บ อ้าว คนเดิมนะคะ ถ้าได้คนเดิมก็ อ่า ตัดออกไปนะคะ เพราะว่าได้แล้วเนาะ ให้คนอื่นได้บ้างนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม น้องกมลเพชรนะคะ กมลเพชรหรือกมลพัฒน์นะคะ อ่า ยินดีด้วยนะคะ ได้หมวกสีแดงเนาะนะคะ หมวกแก๊ปเนาะ อ้าว ต่อไป หมวกสีดำ สีดำ แก๊ปสีดำนะคะ รางวัลที่หกนะคะ อีกห้ารางวัลเนาะ อ่า เริ่มกันเลยนะคะ ปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ นี่ อโซลอตค่ะ อโซลอต แน่ น้องอโซลอตนะคะ <laughs> ฉายาอโซลอต โอเค ได้หมวกแก๊ปสีดำนะ อ่าต่อไปค่ะรางวัลที่สองของแก๊ปสีดำนะคะ นี่หนึ่งสองสามปุ๊บ อ่าน้องอะไรเนี่ยทำสกรนะคะ พิมพ์หลอนเนาะนี่ได้หมวกแก๊ปสีดำนะคะ นี่สวยงามมากน้องวาดมาน่ารักมากเลยอ่าต่อไป รางวัลที่สามของหมวกแก๊ปสีดำค่ะ ตึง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 หนึ่งสองสามปุ๊บนี่เอาคนเดิมคนเดิมที่ได้เห็นไหมคะถ้าส่งมากนะคะมีสิทธิ์มากนะอ้าว คนต่อไปหนึ่งสองสาม อ๋อน้องนุวาซาบิค่ะ นี่น้องนุวาซาบิสีดำก็สวยเหมือนกันนะเท่เหมือนกันนะคะ โอเคต่อไปรางวัลที่สี่ของหมวกแก๊ปสีดำค่ะ นี่ตึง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 หนึ่งสองสามปุ๊บ น้องพูนค่ะน้องพูนนะได้หมวกแก๊ปสีดำนะคะยินดีด้วยนะเย้ ต่อไปรางวัลที่ห้ารางวัลสุดท้ายของแก๊ปสีดำนะคะนี่นะเท่ๆแบบนี้นะคะ ส่งฟรีเลยนะให้ฟรีๆเลยเอาเรามาเริ่มกันเลยค่ะใครจะได้เป็นรางวัลสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ หนึ่งสองสามปุ๊บ น้องสลันประเสริฐสุขค่ะยินดีด้วยเย่ได้หมวกแก๊ปสีดำอีกแล้วนะคะ ส่งมากมีสิทธิ์มากนะคะ น้องๆก็สามารถทยอยส่งเข้ามากันได้เรื่อยๆนะคะทางช่องของเรานะคะ Art and Play ไปเรื่องเป็นเรื่องนะคะพี่เอก็จะจับสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครั้งหน้าอาจจะเป็นของรางวัลแบบอื่นนะคะที่ไม่ซ้ำเดิมนะคะ อ่า อ่าพอดีนะคะกล้องเรามีหลายตัวนะคะก็เลยไม่รู้จะมองกล้องไหนนะคะมีหลายที่มากโอเคค่ะนานๆจะได้มาจับรางวัลสดนะคะไลฟ์สดกันเนาะ โอเค น้องๆนะคะสามารถนะคะใครที่อยากจะส่งภาพแฟนอาร์ตมาร่วมสนุกแบบนี้ได้ได้รับของรางวัลฟรีๆแบบนี้นะคะก็สามารถส่งมาใน Facebook นะคะ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องนะคะในกล่องข้อความนะคะส่งเข้ามาเลยนะคะนี่ก็จะได้ของรางวัลฟรีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าพี่เอก็จะจับอีกนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นของรางวัลอะไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปหาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องนะคะเราก็จะมีคลิปสนุกสนุกสยองขวัญชวนสั่นประสาทไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ โอเคก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะมีความสุขสมหวังทุกประการนะคะในวันเด็กวันนี้นะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยมีความสุขร่ำรวยไปเรื่อย ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวพี่เอจะจับสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกสักประมาณอีกสักสามเดือนสี่เดือนนะคะประมาณนี้นะน้องๆก็ส่งเข้ามานะคะ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาคลิปหรือว่าภาพใหม่ๆของน้องๆนะคะลงนะคะแล้วก็มาแรนดอมสุ่มกันแจกของรางวัลกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันละกันว่าคราวหน้าเราจะเป็นของขวัญเป็นอะไรเนาะ สำหรับวันนี้ พี่เอแล้วก็ทีมงานช่อง Art and Play เป็นเรื่องนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาจับแจกกันอีกนะ สวัสดีค่ะ เย้ ยินดีด้วยกับทุกๆคนที่ได้ของรางวัลนะคะ ไหนเอ่ย อ่า นี่